สวัสดีน้องๆนะครับผม สำหรับวันนี้ลุงก็ไม่ได้มาสุ่มปืนหรือว่า รีวิว อะไรนะฮะ คือวันนี้ลุงที่จะมาทำก็คือ จะมาสอน น้องๆ ที่ เล่นเฟซ เล่น Free Fire ผูกกับเฟซ2 ID หรือว่ามากกว่านั้นนะฮะ ถ้าเป็น Android ก็ปกติ ทำได้ปกติเนาะแค่สลับเฟซก็เข้าได้ละ แต่ถ้าเป็น iPhone มันจะใช้ไม่ได้นะฮะ หรือว่าน้องๆคนไหนทำได้แล้วก็เลื่อนผ่านได้นะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นลุงเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนเลยล่ะ เช่นเดียวกับลุงตอนที่เปลี่ยนจาก Android มาใช้ iPhone นะฮะ คือแบบตอนนั้นแบบ เล่นID ที่ผูกกับเฟซอะ2ตัว คือตอนแรกๆที่มาใช้ iPhone อะคือ เสียดายตัวไก่มาก ตัวไก่ลุงผูกกับเฟซอีก ID หนึ่งนะฮะ คือไม่ได้เล่นเลยเพราะทำไม่เป็นเนาะ จนลุงไปดูช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขาสอน แต่เขาสอนแบบ ก็ ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึง แต่ตอนนั้นลุงทำไม่ได้อะลุงต้องแบบต้องไป มั่วแบบว่าทำแบบเขาแล้วแต่ก็ยังเข้าไม่ได้ จนต้องไปลองอีกวิธีหนึ่งนะฮะซึ่งลุงไปเจอมาเนาะคือเอาอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวลุงจะสอนเลยนะ คือตอนนี้ ตัวที่รักจ๋าตัวนี้นะคือนี่ตัวนี้คือตัวรองของลุงนะ อยู่แดงๆตัวรองของลุง ตัวนี้คือ ผูกกับเฟซหลักของลุง แล้ว ถ้าเราจะไปเล่น อีกตัวหนึ่งที่เป็นผูกกับเฟซอีกตัวหนึ่งคือตัวไก่ของลุงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยเนาะ ออกจาก ก็อยู่ในเกมก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ตอนนี้คือเราออกจากหน้านี้ก่อนไปเฟซก่อนเนาะ ไปเฟซอย่างนี้ เอ๊ะหน้าจอมันไม่หมุนให้ลุงอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้ ช่องอื่นที่เขาสอนคือเขาให้เข้าไปในเฟซเนาะ เข้าไปในเฟซแล้วก็ นี่ เข้าไปที่ตั้งค่านะ ช่องอื่นที่เขาสอนกัน ตั้งค่าตรงนี้ ก็ลองทำได้ทุกๆวิธีนะครับ เผื่อมันจะทำได้เหมือนกันเนาะ เข้าไปตรงนี้นะฮะ ตั้งค่าเสร็จแล้วก็ นี่เขาให้มาตรง แอปรักษาความปลอดภัยตรงนี้ แล้วบอกให้เขาบอกให้เราออกจากแอปให้ได้ แต่ลุงคิดว่ามันยากมากอะ่ะ มันคือแบบมันซับซ้อนมาก แล้วเขาให้ออกมาตรงนี้อีก แล้วก็เข้าไปที่แอปและเว็บไซต์นะ น้องๆลองทำกันตามกันดู แล้วก็ มันจะขึ้นมาอย่างนี้หน้าต่างแบบนี้นะฮะ แล้วก็เข้าไปตรงที่แอปเว็บไซต์และเกม กดเข้าไปตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม ตรงนี้แล้วเขาก็กดให้เรากดออกอีก ลุงแบบงงมาก <laughs> ลุงกดว่าแล้วก็เขาก็บอกให้เราเข้าไปตรงนี้อีก ตรงนี้นะ แอปที่เข้าสู่ระบบด้วย Facebook กดแก้ไข ตรงนี้นี่มันจะมีแอปต่างๆที่เราล็อกอินด้วยเฟซเนาะ แล้วเขาก็ให้เรากดตรงนี้นะ Garena Free Fire เนี่ยนะฮะ กดตรงนี้ ขึ้นปุ๊บ นี่ครับ แล้วเขาให้เราเลื่อนเข้ามาสุด แล้วก็เขาให้เราลบแอปออกจากเกม แต่ลุงจะไม่แอปนะ เอ้ยลุงจะไม่ลบนะครับผม ลุงจะไม่ลบ ลุงจะทำตามอย่างที่ลุงเข้าใจดีกว่า ถ้าทำแบบลุงคือออกจากหน้า Facebook ไปเลยนะ ออกจากหน้า Facebook ไปเลย แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะฮะ ตั้งค่าใน iPhone เนาะ ตั้งค่า แล้วก็เซิร์ชค้นหาคำว่า Safari จะขึ้น Safari กดไปที่ Safari นะฮะ แล้วก็ให้น้องๆเลื่อนมานะฮะ เลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนมาสุดๆเลย จนไปเจอเขียนคำว่าล้างประวัติและข้อมูลเว็บไซต์นะฮะ นี่คือแบบที่ลุงทำเนาะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ล้างประวัติและข้อมูล กดเลยฮะ ตึ๊ด แค่นี้แล้วก็ต้องออกจากเกม ออกจากการตั้งค่าเนาะ ออกจากหน้า แล้วก็ ดูซิ เราไปอยู่ในเกมก่อน เกมนี่คือ ตอนนี้เกมคือยังเป็นตัวรองของลุงอยู่นะ ตัวที่เรียกจ๋านะ เราก็กดออกเกมไปก่อน ปุ๊บ ไปที่ตั้งค่าเนาะ เมื่อกี้ตั้งค่าเราจัดการเสร็จแล้วเนาะ เราไปที่ พอเราจะเปลี่ยน ID ที่เราเล่นปุ๊บ เราต้องไปที่เฟซ เพราะเราผูกกับเฟซเนาะ เข้าไปปุ๊บ กดออกจากระบบปุ๊บ แล้วเราก็เลือกเฟซที่เราผูกตัวที่เราจะเล่น คือตัวหลักลุงผูกกับเฟซอัมแอเนาะ แล้วก็ตัวรอง เอ้ย ตัวไก่ลุงผูกกับเฟซพาคิน ปุ๊บ ก็เข้าไปละนะ เฟซพาคิน จากนั้นเราก็เข้าไปที่เกมกันเลย กดไปที่เกมกันเลย นี่เราก็จะเข้าหน้าเกม แป๊บหนึ่ง หาละ ก็ล็อกเอาเหมือนเดิม เฟซ แล้วกดที่เฟซ ปุ๊บ กดเข้าไป รอสักพักหนึ่งเนาะ นี่แล้วก็จะเด้งมาตรงนี้เห็นไหม ลุงก็จะได้ตัวไก่ของลุงมาแล้วจะไปปากนั่นคือตัวไก่ของลุงนะฮะกดเข้าเกมไปเลย นี่ก็เป็นอีก ID หนึ่งของลุงนะ ID ไก่ของลุงก็อยู่แรงแดงเหมือนกันนะฮะ แรงแดงเหมือนกันลุงเล่นทั้งหมด4 ID นะ มีแรงแดงทั้ง4แรงแดงทั้ง4เลย นี่ครับได้แล้วเห็นไหมนี่คือตัวไก่ของลุงนะ นี่คือตัวไก่ของลุงเห็นไหมเข้าได้เมื่อกี้จะไปปากเนาะ ID หลักของลุงคือตัวแกลี่นะแล้วก็ตัวรองก็คือที่รักจ๋า444แล้วก็ ตัวที่3ชื่อจะไปปากเนาะจะไปปากคือตัวนี้ ผูกกับเฟซ เห็นไหม ง่ายๆนะครับง่ายๆ น้องๆคนไหนที่ ยังสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจที่ลุงอธิบายไปให้คอมเมนต์ได้หรือว่า จะ add ไลน์หรือว่า add ไลน์มาคุยกับลุงได้หรือว่า add เฟซมาก็ได้นะ เฟซของลุงก็แอดเด็กแมนยูทักเข้ามาได้มาสอบถามได้หรือว่าคอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ กับน้องๆ ไม่มากก็น้อยนะครับผมอาจจะมีประโยชน์เพราะว่าลุงก็เป็นคนหนึ่งแหละที่แบบ ไม่รู้เรื่องเลยตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ Android เนาะเปลี่ยนจาก Android มาใช้ iPhone เนาะ iOS หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะฮะ โอเคลุงขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะฮะขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ